สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Playalot ครับ วันนี้อยู่กับเกม Nft ที่ชื่อว่า Gunship Battle Crypto Conflict ครับ วันนี้ฮะเราจะมาดูระบบต่างๆ ภายในตัวเกมกันครับ หลังจากผมได้ทำการทดลองเล่นไปแล้ว หนึ่ง วันเต็มๆครับ ว่าระบบต่างๆเป็นอะไรบ้างอ่ะสิ่งที่คุณจะต้องทำภายในตัวเกมนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำให้คุณนะ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมของเกม Gunship Battle เฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็กลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ และตอนนี้ทางช่อง Playalot ก็มีระบบสมาชิก เพื่อรับชมคอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติม เกี่ยวกับการสอนการเล่นเกม Nft การไลฟ์พูดคุย แจกของรางวัลต่างๆครับ ท่านไหนสนใจสามารถติดตามได้ในคลิปเรื่องระบบสมาชิกนะครับ Gunship Battle ครับ เป็นเกมที่อยู่ใน chain ของ Wemix นะ ผมเคยทำการรีวิว รูปแบบตัวเกมคร่าวๆไปแล้วครับ ถ้าใครเข้ามาเล่น ตอนนี้สามารถโหลดได้ผ่านทั้งทางโทรศัพท์แล้วก็คอมพิวเตอร์ของคุณนะฮะ อันนี้ผมใช้เวอร์ชันของคอมพิวเตอร์เนอะจอมันเลยจะดูกว้างกว่านะครับ เข้าสู่เกมครับ ล็อกอินได้ทั้งผ่านทาง Google Email ฮะ Gmail ของคุณนะครับ Facebook Apple ไอ ดี หรืออีเมลอื่นๆก็ได้ครับ หลังจากนั้นครับ เมื่อเข้ามาสู่ตัวเกมครับ ทางฝั่งซ้ายล่าง อันนี้ผมให้คุณดูก่อนนะฮะ เซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ฮะ ผมอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ หนึ่งพันหก ครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก ถ้าใครอยากจะข้ามเซิร์ฟเวอร์ไปหาเพื่อนของคุณครับ ไปเช็คในกระเป๋าของคุณให้ดีฮะ เมนูทางฝั่งล่างขวามือครับ ตรงนี้เนาะ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ คุณจะเห็นหน้าจอแบบนี้ครับ แล้วก็เหมือนคอมพิวเตอร์ตรงนี้ฮะ คือตัวสลับเซิร์ฟเวอร์ครับ เพื่อคุณย้ายฐานของคุณไปยังเซิร์ฟเวอร์อื่นที่คุณต้องการครับ แต่เขามีข้อแม้นะ ตัวละครที่เกิน สิบสี่ วันไปแล้วหลังจากสร้างพลเรือเอกครับ หรือสำนักงานใหญ่ของคุณเกินกว่าระดับ สิบห้า เลเวล สิบห้า ไม่สามารถย้ายเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ ในหน้าจอตรงนี้ครับ อันดับแรกที่ผมจะแนะนำให้คุณดูคือการเปลี่ยนชื่อครับ ใครที่เข้ามาจะเป็นชื่อแบบตัวเลขยาวๆนะครับ มุมบนซ้ายมือครับ มาที่จอของคุณนะฮะ ตัวละครของคุณนะฮะ ตัวนี้ครับ รูปที่เป็นเหมือนปากกาดินสอตรงนี้ครับ คุณกดเข้าไปครับ เพื่อจะทำการเปลี่ยนชื่อเล่นของคุณใหม่ครับ สามารถกำหนดได้เลยนะ ซึ่งของผมก็ตั้งเอาไว้แล้วนะครับ Play a lot เนาะ แล้วก็เปลี่ยนตัวละครให้มายืนทางด้านหน้าได้ครับ กดทางด้านใกล้ๆกับไอ้ตัวดินสอนี่แหละครับ เพื่อเปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูปแบบครับนะถ้าใครเบื่อจะเป็นตัวรูปแบบเดิมที่กำลังเซตค่าก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้นะครับ ฝั่งด้านล่างครับ ตรงนี้ครับก็คืออุปกรณ์สวมใส่ของพลเรือเอกของคุณครับ มันจะต้องผ่านด่านไปสักระยะหนึ่งครับ อัพตัวฐานของคุณขึ้นไปในเลเวลที่สูงขึ้นครับ คุณถึงจะใส่อุปกรณ์สวมใส่ได้นะครับ อันนี้ผมก็ใส่เสื้อเนาะ เสื้อตัวนี้ได้มาจากอีเวนต์ครับ และเขาก็จะมาเพิ่มค่า status ต่างๆของทีมของผมครับ ตัวนี้ก็เพิ่มค่าทนทานของหน่วยทั้งหมดบวกไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถอัปเกรดได้ด้วยเนาะ แต่ไม่มีอุปกรณ์ในการอัปเกรดนะฮะ ถ้าคุณเอามาใส่นี่มันก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แต่ผมยังไม่มีละ มีชิ้นเดียวนะครับ ทางด้านล่างครับพลเรือเอกของคุณสามารถอัพ skill ได้ครับ แต่แน่นอนครับต้องผ่านด่านไปยังเลเวลสูงๆอีกนะฮะทักษะของพลเรือเอกครับตัวนี้จะสรุปนะว่า buff ของพลเรือเอกของคุณมีอะไรบ้างครับ และทางฝั่งขวาตรงนี้ฮะคือความสามารถที่เหมือนเป็น map นะครับเป็น skill เลยถ้าใครเล่นเกม อาร์ พี จี น่าจะนึกออกนะครับ คุณสามารถเอาแต้มค่าความสามารถเนี่ยมาอัพได้ครับ แล้วก็อัพได้ทั้ง สาม หมวดครับ ปฏิบัติการทางทะเลเกี่ยวกับเรือรบของคุณครับ ปฏิบัติการทางอากาศเกี่ยวกับเครื่องบินรบครับ แล้วก็การป้องกันฐานของคุณครับ ทั้ง สาม ส่วนนะ มุมบนขวามือครับ รูปร่างของฟันเฟืองคือการ setting ครับ คุณสามารถเข้ามาจัดการบัญชีตรงนี้ก็ได้ฮะ เชื่อมโยงบัญชีต่างๆนะ ซึ่งผมใช้ Gmail นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนภาษาได้ ถ้าใครไม่อยากเป็นภาษาไทย ใช้เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ หรือใครถนัดภาษาอื่นๆ คุณสามารถเซตค่าได้เหมือนกันนะ แล้วก็จัดการระบบต่างๆครับ การปิดเปิดเสียงเพลงทำในหน้าจอนี้เหมือนกันนะครับ มาดูในหน้าจอเมนูครับ มุมขวาล่างเลยนะฮะ อันดับแรกที่ผมแนะนำก็คือระบบ clan หรือว่ากิลด์ครับ ใครที่เล่นผ่านน่าจะสักเลเวลสี่นะครับของฐานของคุณนะ สามารถเริ่มสร้างกิลด์แล้วก็เข้าร่วมกิลด์คนอื่นได้ครับ ในหน้าจอของกิลด์จะเป็นแบบนี้นะ ซึ่งกิลด์ Playalot ของผมเต็มแล้วนะครับ เต็มแล้วเนาะ สามสิบทับสามสิบ นะครับ เอาละฮะ มาดูในส่วนของการเล่นเกมแบบพื้นฐานกันบ้างครับ เกมนี้เป็นเกมในลักษณะของการสร้างฐานครับ ซึ่งหลักๆเลยมี สาม ส่วนนะ อันดับแรกการสร้างฐาน อันดับสอง การจัดหาทรัพยากรของคุณ อันดับสาม การสร้างกองทัพของคุณครับ ซึ่งการสร้างฐานครับ หลักๆที่เราจะอัพขึ้นไปก็คือฐานสำนักงานใหญ่ของผมครับ ถ้าเกิดว่าคุณอัพไปในเลเวลที่สูงมากขึ้นครับ คุณสามารถปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆของตัวเกมได้มากขึ้นครับ และก็ฐานรูปแบบอื่นๆ อย่างเช่นโกดังการเก็บของ โกดังในการผลิตกองทัพ จะสามารถอัปเกรดเลเวลได้มากขึ้นด้วยครับ ซึ่งตัวสำนักงานใหญ่ผมจะมีตัวเลขกำกับอยู่ทางด้านข้างนะ ซึ่งตอนนี้ผมเลเวลสิบนะครับ แปลว่าผมสามารถอัปเกรดตัวฐานอื่นๆอ่ะอย่างคลังแสงของผมนะ สามารถอัปเกรดได้เป็นเลเวลสิบเหมือนกันครับ แต่ตอนนี้ผมจะต้องใช้น้ำมันเพิ่มเติมมากขึ้นนะ อันนี้คือการจัดหาทรัพยากรครับ จะอยู่ในเฟสต่อไปนะ การจัดหาทรัพยากรครับ ก็คือฝั่งด้านซ้ายตรงนี้นะฮะ ซึ่งมันจะมีสิ่งที่ผลิตทรัพยากรให้คุณครับ ทั้งส่วนของขนมปัง ของน้ำมัน ของเหรียญ และก็ของเหล็กครับ คุณสามารถมากดคลิกที่หนึ่งครับ เพื่อรับทรัพยากรทั้งหมดได้เลยครับ และคุณก็ต้องมาอัปเกรดนะฮะ ในหน้าจอของการอัปเกรดครับ จะมีฟังก์ชันสองทางครับ ฝั่งด้านซ้ายสีทองทองนะ กับฝั่งด้านขวาครับ ฝั่งด้านซ้ายก็คือการที่คุณใช้ทองในการจ่ายอัปเกรดครับ ตอนนี้เขาสามารถอัปเกรดฟรีได้ในเลเวลแรกๆนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณอัปเกรดโดยใช้เวลาฝั่งด้านขวาตรงนี้นะฮะ และเวลาของคุณต่ำกว่า ห้า นาทีครับ คุณสามารถมาอัปเกรดแบบฟรีได้ ก็เลยทำให้การอัปเกรดแบบใช้ทองฝั่งซ้ายมือ มันเหมือนว่าตอนนี้ถ้าคุณอัปเกรดตอนนี้ครับ มันจะน้อยกว่า ห้า นาทีนั่นเองครับนั้นคุณสามารถใช้ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะแต่อย่ากดเพลินนะครับ แต่อย่ากดเพลินนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณกดเพลินไปเนี่ยฮะ มันจะคิดค่าทอง สองทองนะครับ ตอนนี้คุณจะต้องจ่ายเวลาที่เกินกว่า ห้า นาทีแล้วครับ เพราะฉะนั้นในการอัปเกรดฐานของคุณครับ ก็คือการที่คุณมาสแกนฐานของคุณคร่าวๆครับ ว่าสำนักงานใหญ่ของคุณเลเวลสิบอ่ะของผมเลเวลสิบนะฮะ ก็มาดูว่าตัวอื่นๆ ตัวไหนที่ยังไม่เลเวลสิบบ้างครับ แล้วผมก็ทำการอัปเกรดของเขาเพื่อให้มีเลเวลที่สูงมากขึ้น ปลดล็อกภารกิจต่างๆ ได้มากขึ้นครับ อันนี้น้ำมันผมไม่พอนะ และถ้าทรัพยากรไม่พอครับ ทรัพยากรไม่พอมาดูในคลังของคุณก่อนนะครับ ตัวเกมไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นครับ เขาจะแจกในส่วนของเนี่ยฮะขนมปังเหล็กน้ำมันอยู่ครับ คุณสามารถมากดใช้ได้เลยนะ อันนี้หนึ่งอันครับ น้ำมันจะมีอยู่ ห้าร้อย ครับ สามารถมากดใช้เพื่อเพิ่มน้ำมันในคลังคุณได้ครับผมน้ำมันไม่พอผมกดใช้ไปก่อนนะฮะ เนี่ยแล้วผมก็มาอัปเกรดตรงนี้เนาะคลังแสงผมจะเห็นว่าน้ำมันผมขึ้นมาแล้วนะครับ ก็กดไปเลยฮะ มันจะใช้เวลา สิบแปด นาทีนะครับ ยิ่งเลเวลมากขึ้น คุณจะเสียเวลามากขึ้นครับ และทรัพยากรคุณสามารถไปหาได้ใน map การต่อสู้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นในโหมดต่อไปครับ เราจะมาพูดคุยกันถึงระบบการสร้างกองทัพของคุณครับ กองทัพของคุณมีหลักๆอยู่ สาม ส่วนครับ ก็คือกองทัพของตัวรถถังครับ ตรงนี้นะฮะในการสร้างรถถังเนาะ อันที่สองครับก็คือโรงงานสร้างเครื่องบินครับ และอันดับที่สามก็คือโรงงานอู่ต่อเรือในการสร้างเรือครับ ทั้งสามส่วนคล้ายๆกันครับ คุณต้องการที่จะสร้างไปมากขึ้นครับ ตัวนี้ฮะเขาจะบอกเลยว่าต้องการคลังแสงเลเวลเก้าขึ้นไปครับ และผ่านการวิจัยเลเวลหนึ่ง บี เอ็ม พี สองครับ เมื่อคุณคลิกตรงนี้ฮะ มันจะเด้งมานะทางห้องปฏิบัติการการวิจัยครับ คุณจำเป็นที่ต้องอัปเกรดหรือวิจัยครับ ในการที่จะผลิตตัวรถถังของคุณขึ้นมาก่อนครับ คุณถึงจะสร้างรถถังชนิดนั้นได้ครับ เช่นเดียวกันครับ กับส่วนของทางด้านเรือฮะ นี่มาดูอู่ต่อเรือนะครับ ในการสร้างเนาะ ถ้าผมจะอัพตรงนี้ครับ นี่เรือแบบ Oliver Hazard Perry ผมต้องมีอู่ต่อเรือเลเวลสิบครับ แล้วก็วิจัยตัวเลเวลหนึ่ง Sun Oliver Hazard Perry เหมือนกันนะครับ แต่ในฟังก์ชันของตัวเครื่องบินครับ ไม่ได้เป็นเหมือนเรือและก็รถถังนะครับ ในการสร้างเครื่องบินครับ คุณไม่ต้องทำการวิจัยนะ แต่คุณต้องเก็บแบบแผนของเครื่องบินนั้นครับ อ่ะ คุณจะเห็นได้ว่า เครื่องบินแบบแรงผมนะครับ บูปินมีอยู่แค่ สี่ทับสิบ ครับ ถ้าผมจะหาบูปินเพิ่มเติมครับ ผมสามารถทำได้จากการไปโจมตีฐานกองทัพเรือใหญ่ของคู่ต่อสู้ครับ การเข้าสู่ตลาดดำหรือการซื้อครับจ่ายเงินนะ ซื้อแพ็คสินค้าที่ร้านค้าครับ และพิมพ์เขียวได้มาจากไหนครับ ทางตัวเกมยังแจกอยู่นะฮะ ในการปฏิบัติภารกิจต่างๆ และก็สามารถเปิดจากกล่องกาชาปองที่เขาสุ่มแจกได้ครับ เนี่ยพิมพ์เขียวเจ็ดตัวนี้นะฮะ เปิดเลยครับ แล้วเขาจะสุ่มมาครับว่าพิมพ์เขียวคุณได้ไหมฮะ ถ้าคุณได้มาครบ สิบ อัน สิบ แผ่นเมื่อไหร่ครับ คุณสามารถกดกลับมาได้เห็นไหม อันนี้ สิบทับสิบสี่ แล้วนะ อ่ะ ขออภัย สิบสี่ทับสิบ นะครับ กดสร้างได้เลยฮะ ใช้เวลา สามสิบ วินาทีในการสร้างเครื่องบินครับ เมื่อคุณสร้างเครื่องบิน สร้างเรือ มาสร้างเรือกันหน่อยนะ ผมเป็นเรือระดับนี้แล้วเนาะ สร้างใช้เวลา โอ้ หนึ่งชั่วโมงกับ สิบสอง นาทีเลยนะครับ ก็ต้องรอกันหน่อยละ แล้วก็สร้างรถถังนะครับ กลับไปสร้างรถถังกันหน่อย สร้างสามส่วนเสร็จแล้วครับ แต่คุณจะเอาออกไปต่อสู้ครับ คุณมาดูตรงนี้ก่อนนะ เลื่อนมาทางด้านฝั่งด้านล่างของแมปของคุณนะครับ ฝั่งของหน่วยสำรองครับ มากดที่คำว่าสถานที่หรือเมนูทางฝั่งขวาสุดครับ เขาจะมีการจัดทัพของคุณได้ครับ ถ้าใครไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ คุณจะมีเรือบรรทุกเครื่องบิน อ่ะ ผมพาคุณไปดูก่อน เรือบรรทุกเครื่องบินของผมอันนี้นะครับ เรือชาวเดโกนะฮะ ในการออกไปบรรทุกเครื่องบินไปโจมตีระยะไกลมากขึ้นครับ ทำให้คุณไม่ต้องส่งตัวเรือหรือเครื่องบินไปกลับไปกลับแล้วก็เสียเวลานะครับ เป็นเหมือนฐานทัพลอยฟ้านั่นแหละฮะ คุณมาจัดการในหน่วยสำรองได้ครับ มาด้านสถานที่เนาะ คุณจะเห็นว่าตรงนี้ฮะ จะมีฟังก์ชันของ base ครับ แล้วก็ฟังก์ชันของเรือ Carrier ชาวเดโกฮะ มาจัดทัพตรงนี้คืออะไรครับ มาคลิกทางด้านล่างนะครับ จัดการกองกำลังเนาะ ว่าคุณต้องการที่จะเอาเรือของคุณอยู่ในฐานทัพที่จะปล่อยออกไปจากฐานทัพเนี่ยเท่าไหร่ครับ สมมุติผมมีเรือประมาณนี้ใช่ไหม ผมต้องการประมาณสัก สามสี่ อันพอนะครับ เพราะผมต้องการที่จะส่งเรือของผมแล้วก็เครื่องบินไปไกลๆมากขึ้นครับ ผมก็เก็บมาเลยฮะ ผมเก็บมาประมาณนี้นะ แสดงว่าใน base ทางด้านบนนี้ฮะ ใน base นะครับ ผมจะมีเรืออยู่สามลำครับ กด back มานะ จะอยู่ตรงนี้ฮะ แล้วผมไปจัดการในฐานทัพชาวเดโก เรือบรรทุกเครื่องบินของผมนะครับ ก็มากดที่จัดการกองกำลังเนาะ ผมเอาตัวเรือไหนออกดี ตัวเรือนี้ออกแล้วกันนะครับ เรือนี้ออกนะฮะ ก็นี่คือการสลับของคุณนะครับ คุณสามารถมาจัดวางแผนได้นะ ผมใช้ตัวนี้ดีกว่า เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นทีมที่ออกไปต่อสู้นะครับ แล้วก็สามารถมาคลิกได้นี่สลับกันได้เหมือนกันนะว่าจะเอาไปเท่าไหร่นะครับ Carrier ผมเอาไปห้าเนาะ ที่เหลืออยู่ผมจัดใส่เบสเลยด้วยกันเป็นทีมเรือดำน้ำของผมนะฮะ ก็มากดตรงนี้เหมือนกันนะครับ นี่คือการจัดการกองกำลังของคุณครับ เบสผมมีเจ็ดอันเลยนะครับ เยอะหน่อยเนาะ ก็วิธีการเดียวกันกับการจัดการฝูงบินเจ็ตของคุณครับ ที่จะปล่อยออกจากฐานทัพของคุณ แล้วก็เรือบรรทุกเครื่องบินของคุณครับ ใช้วิธีการเดียวกันนะฮะ หลังจากนั้นเมื่อคุณจัดทัพแบบแผนของเรือของคุณได้แล้วครับ ก็มาสู่หน้าจอของแผนที่แบบนี้ครับ ทางมุมล่างขวามือนะฮะ คุณจะพบว่าเมื่อกี้เราจัดแล้วใช่ไหมว่าเอ่อถ้าเกิดว่าออกจากฐานทัพของผมมีเรือแบบไหนบ้าง มีเครื่องบินแบบไหนบ้างครับ การต่อสู้ครับ อันดับแรกก็คือคุณหากองเรืออาร์มาดาครับ อันนี้คือกองเรือแบบโจรสลัดที่คุณจะไปต่อสู้ แล้วก็เก็บสิ่งต่างๆจากเขามาครับ ยิ่งเลเวลสูง คุณจะได้รับของรางวัลที่สูงมากขึ้นครับ ไอเทมที่ดีมากขึ้นเนาะ ซึ่งเลเวลแรกๆครับ แน่นอน คุณต้องไปต่อสู้แบบเลเวลหนึ่งถึงเลเวลห้าก่อนครับ นี่กองเรือแบบนี้นะฮะ กดโจมตีได้เลยครับ และเขาจะมีแบบโจมตีอัตโนมัติครับ ถ้าคุณชนะได้กดที่ตัวแว่นขยายนะ เขาจะบอกอยู่ครับว่ารางวัลที่ drop เป็นอะไรบ้างครับ และกองทัพของคู่ต่อสู้มีแบบไหนบ้างครับ ตัวนี้คือคุณสามารถไปโจมตีต่อสู้แบบอัตโนมัติได้อะผมโจมตีให้ตัวหนึ่งแล้วกัน ตัวนี้นะฮะ จ่ายค่า energy ห้า energy นะครับ ทางด้านบนครับ ฝั่งด้านบนนะ คุณจะเห็นรูปสายฟ้าอยู่ครับ ก็คือรูป energy นั่นเองครับ อันนี้ผมอัพตัว skill แม่ทัพของผมแล้วนะ ก็ energy จะเพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับ แต่ถ้าคุณเริ่มต้น energy คุณจะมีอยู่แค่หนึ่งร้อยครับ กดปรับใช้ตรงนี้นะฮะ เพื่อส่งกองกำลังเรือและก็เครื่องบินออกไปต่อสู้ครับ อันนี้คือแบบ auto นะ auto ทำงานยังไงครับ คุณต้องต่อสู้แบบมือครั้งแรกให้ชนะก่อนครับ จากนั้นครับทางระบบถึงจะยอมให้คุณตั้งแบบ auto ได้ครับ นี่ก็ไปยิงนะ auto ก็น่าจะชนะง่ายๆนะครับ นี่ชนะนะฮะ เรือก็จะมีเวลานะครับ เวลาไปเวลากลับมุมบนซ้ายมือนะครับ อันนี้ประมาณ แปด วิแล้วนะครับ ที่จะกลับมาและผมก็ส่งเขาออกไปได้อีกรอบหนึ่งครับ แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่ากองกำลังคุณเข้มแข็งแข็งแกร่งเพียงพอครับอ่ะไปดูกองเรือแบบเลเวลสิบหกถึงยี่สิบ บ้างนะ จะไปโจมตีครับ ไม่สามารถโจมตีได้นะครับ เขาบอกว่าต้องไล่เลเวลไปนะ อันนี้เขาขึ้นมาครับว่าผมต้องชนะกองเรือเลเวลสิบห้าก่อนครับ ซึ่งผมเนี่ยอ่ะโจมตีนะฮะ กองเรือเลเวลเก้าผมยังไม่ผ่านนะฮะ ผมต้องไล่ไปนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปตาม step ครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าผมยังไม่ผ่าน มันไม่สามารถคลิกแบบต่อสู้อัตโนมัติได้นะครับ คุณต้องไปต่อสู้แบบมือของคุณฮะ กดใช้ไปเลยนะ มันจะขึ้นแจ้งเตือนมาครับว่าคุณจะซ่อมแซมก่อนไหมครับ ถ้าไม่ซ่อมแซม ค่าพลัง power กำลังรบของคุณจะลดน้อยลงไปสักนิดหนึ่งครับ ผมต่อสู้เลยนะ เพราะเมื่อกี้ผมไปตีเลเวลน้อยๆมา มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมากเท่าไหร่ครับ ก็รอเวลาอีกสักพักหนึ่งอ่ะไปดูกันครับ ว่าวิธีการต่อสู้แบบมือเป็นแบบไหนครับ การต่อสู้ก็คือการที่คุณเลือกเรือของคุณ แล้วก็เลือกเรือฝั่งตรงข้ามครับนะเนี่ยอันนี้ผมจะขึ้นมานะ นี่ผมมาห้าลำเลยนะฮะ นี่ ฝั่งทางด้านซ้ายครับ ทางด้านซ้ายมันจะมีการ up speed ด้วยนะครับ ซึ่งอัพได้สูงสุดก็คือคูณสี่นะครับ แล้วก็กด auto ได้นะครับ ถ้าคุณไม่อยากที่จะเลือกด้วยตัวคุณเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแถบด้านบนครับ ถ้าคุณเห็นเนาะ อันนี้แถบพลังของผม สี่พัน กว่า พลังเลือดเลือดของผมนะ แล้วก็คู่ต่อสู้อยู่แค่ หนึ่งพันสองร้อย เท่านั้นครับ อันนี้ก็คือผมน่าจะชนะแน่ๆ สามารถกด auto ได้ครับ แต่ถ้าคุณไม่มั่นใจครับ คู่ต่อสู้มา โอ้โห กลางๆเลย ห้าสิบ ห้าสิบ สามารถเลือกกดเรือได้นะครับ เพราะว่าการ auto เนี่ย บางทีมันไม่ไปรุมเรือลำใดลำหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นการกดมือมันจะดีกว่านะ เนี่ย แล้วก็มันจะมี skill นะฮะ อันนี้คือการโจมตีแบบธรรมดาครับ ทางฝั่งตรงกลางคือการใช้นี่ตอร์ปิโดความเร็วสูงนะครับ จะสร้างความเสียหายได้มากขึ้นครับ และ skill อันหนึ่งเพิ่มอัตราการหลบหลีกนะ ซึ่งอันนี้เรือฝั่งตรงข้ามเหลือเลือดนิดเดียวนะฮะ ผมโจมตีแบบธรรมดาไปดีกว่าครับ นี่ตัวนี้ผมโอ้อันนี้ไม่มี skill นะ ยิงไม่ได้นะครับ อ๋อเขาเป็นเรือดำน้ำ เราไม่สามารถยิงบนบกได้นะ อันนี้เรือดำน้ำผมครับ ไปเลย ตอร์ปิโดฮะ เหลือเลือดนิดเดียว โอเค อันนี้ตอร์ปิโดไปเหมือนกันครับ อืม มาเรือดำน้ำเขาจมแล้วฮะ แล้วก็เรียบร้อยนะครับ พอชั้นนี้ก็ชนะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กลับมาครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยฮะ อ่ะ ถ้าคุณชนะครั้งแรกนะ ที่ผมชนะเลเวลเก้าครั้งแรกเนาะ รางวัลมันก็จะเยอะหน่อยนะครับ ถ้าคุณว่า อันนี้กดซูมออกมาได้นะ นี่ผมกดเมาส์แบบ ซูมออกนะครับ คุณจะเห็นแผนที่ที่กว้างมากขึ้นครับ ถ้าคุณสมมุติว่าอยากจะไปในฐานทัพของคู่ต่อสู้ นี่ ฐานทัพแบบของโจรสลัดนะ ใหญ่ๆเลยอย่างเงี้ยครับ แต่มันไกลนะ ถ้าคุณส่งตัวเรือของคุณมาครับ มันจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะครับ อ่ะ อย่างตรงนี้นะฮะ เขาจะใช้เวลาประมาณ สี่ นาทีครึ่งนะครับ ในการออกมาโจมตีฐานทัพของคู่ต่อสู้ฐานนี้ครับ เพราะฉะนั้นครับ คุณมากดที่ map ก่อนครับ แล้วก็เนี่ยฮะ มันจะขึ้นตัว Aircraft Carrier ตัวเรือบรรทุกเครื่องบินครับ สามารถมากดปรับใช้ตรงนี้ เพื่อปักหลักฐานทัพตรงนี้ได้ครับ หลังจากนั้นเรือบรรทุกเครื่องบินคุณจะล่องมาจอดตรงนี้ฮะ แล้วคุณค่อยปล่อยตัวเรือกับเครื่องบินที่คุณขนบนเรือบรรทุกเครื่องบินมา เอาไปต่อสู้คู่ต่อสู้ได้ครับ ก็จะสามารถมาซ่อมแซมตรงนี้ได้ ย่นระยะเวลาคุณไปได้อีกส่วนหนึ่งครับ นอกจากการสร้างฐานทัพของคุณ สร้างกองทัพของคุณแล้วครับ เรือแต่ละลำครับ เครื่องบินแต่ละลำสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะ มาคลิกที่ตัวเรือครับ ไปดูข้อมูลเรือฮะ ถ้าเกิดว่าคุณเลเวลเต็ม max แล้วครับ step แรก อ่ะ มากดมาตรงนี้นะฮะ แล้วก็ทำการอัปเกรดเลเวลของเรือของคุณครับ max level อันแรกก็คือเลเวลห้าครับ เมื่อเต็ม max แล้ว สามารถมา limit break ได้ครับ โดยการนำเรืออีกลำหนึ่งที่เป็นประเภทเดียวกันครับ มากดฮะ คือการ burn ทิ้งนั่นเองครับ limit break ของคุณจากเลเวลห้าจะโผล่ไปเลเวลสิบ เลเวลยี่สิบ อันนี้ขึ้นอยู่กับโชคหรือดวงของคุณด้วยนะครับ แล้วก็จ่ายเป็นไทเทเนียมส่วนหนึ่งครับ ในการอัปเกรดเลเวลของตัวเรือของคุณครับ คุณต้องไปหาวัสดุอุปกรณ์ตรงนี้ฮะเพื่อมาอัพเลเวลนะ อันนี้ผมใช้หมดแล้วนะครับ ไม่มีไอเทมค่าประสบการณ์นะ และการติดตั้งอุปกรณ์ที่เสริมกับเรือของคุณครับ มุมบนซ้ายมือฮะ สามารถมาติดตั้งได้ อันนี้เหมือนการสร้างฐานทัพอัปเกรดฐานทัพคุณเลยนะครับ ส่วนของตอร์ปิโดครับ เมื่อกี้ที่คุณเห็นในตัว skill ที่ผมไปต่อสู้ฮะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ สามารถมากดแหมมุมล่างขวามือเห็นไหมอัปเกรดใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งทีนี้นะฮะ ในการอัปเกรดพลังโจมตีจากเลเวลสองเป็นเลเวลสามครับ ค่าพลังโจมตีจาก สี่เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นไปเป็น หกเปอร์เซ็นต์ครับ นี่คือการอัปเกรดเรือ ผมอัปเกรดเลยนะ ไม่สามารถอัปเกรดตัวอื่นๆ พร้อมกันได้นะครับ แต่สามารถอัปเกรดเรืออื่นๆได้อีกครับ นี่ผมไปดูเลยเรือดำน้ำของผมนะ ไปอัปเกรดด้านบนนี่ฮะ เลเวลแรกคุณสามารถมาอัปเกรดได้ครับ นี่ นี่นะ ก็มาอัพทีละลำนะครับ ทำให้เรือของคุณแข็งแกร่งมากขึ้น กองทัพของคุณมีพลังสูงมากขึ้นครับ ในส่วนของปฏิบัติการภารกิจประจำวันครับ มุมขวาล่างทางจอด้านล่างนะ ตรงฝั่งนี้นะครับ หรือคุณจะมาทางฝั่งเมนูทางซ้ายตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ สามารถมากดรับ quest ต่างๆได้ตรงนี้เหมือนกันเนาะ แต่ถ้าเกิดมากดตรงนี้ผมว่ามันง่ายกว่าละที่คุณจะเห็น quest ต่างๆได้ครับ มี quest ทั้งหมด มีภารกิจประจำวัน มีความท้าทายครับ ในส่วนภารกิจประจำวันเขาจะให้เก็บเป็นแต้มนะฮะ ร้านค้าแต้มเนาะ แล้วเอาแต้มของคุณไปใช้จับจ่ายใช้สอยซื้ออุปกรณ์ต่างๆครับ เพิ่มเติมทางเมนูขวามือครับ หน้ากิจกรรมตรงนี้นะ ก็จะมีส่วนประกอบต่างๆครับ ในระบบการเช็คอินนะฮะ เช็คอินประจำวันเพื่อรับรางวัลครับ ศูนย์การจัดหางาน อันนี้จะเป็น mission นะ ซึ่ง mission ตรงนี้ครับ จะหมดในอีก หนึ่ง ชั่วโมงกับ สามสิบเจ็ด นาทีครับ เขาบอกว่าเป็นกิจกรรมไต้ฝุ่นครับ วิธีการนับคะแนนก็คือการออกไปต่อสู้ ปฏิบัติภารกิจต่างๆ ที่เขากำหนดมาให้ครับ อาจจะเป็นการสร้างกองทัพ การออกไปต่อสู้ การไปช่วยเหลือเพื่อน อันนี้ก็มีเหมือนกันนะฮะ และในส่วนที่คำถามที่ทุกคนถามมาประจำครับ เกมนี้ทำเงินได้อย่างไรครับ จากคลิปที่แล้วครับ ผมบอกทุกคนนะว่าคุณต้องสะสมตัวไทเทเนียมครับ เพื่อไปแลกเป็นเหรียญมิลิโก้ มิลิโก้มาแลกเป็น WEMIX ครับ และการเข้าไปเล่นเกมแบบนี้ครับ จะหาไทเทเนียมแลกเป็นมิลิโก้ได้อย่างไรครับ เมื่อคุณอัพเลเวลของฐานทัพของคุณครับเนี่ยสำนักงานใหญ่ของคุณนะเลเวลสิบแล้วครับ เขาจะให้คุณมาสร้างตัวนี้ฮะ คลังสินค้าการค้าขายครับ ซึ่งรายละเอียดเขาบอกว่าสามารถจะเก็บและก็แสดงสินค้าได้ครับ แต่ปลดล็อกอาคารมิลิโคได้ที่เลเวลยี่สิบครับ เพราะฉะนั้นครับ limit มิลิโคประจำวัน อันนี้เขามีอยู่นะ แต่อันนี้โชว์ขึ้นมาศูนย์นะครับ เพราะผมยังไม่ถึงเลเวลยี่สิบ ปัจจุบันผมเลเวลสิบเองนะสำหรับฐานทัพหลักของผมนะครับ ถ้าผมถึงเลเวลยี่สิบได้เมื่อไหร่ ผมเริ่มที่จะสามารถทำการสับเปลี่ยนไทเทเนียมของผมมาเป็นเหรียญมิลิโคได้ หลังจากนั้นครับ ผมจะนำมิลิโคออกมาแลกเป็นตัวเงินจริงได้ในกระเป๋าของ WEMIX ครับ ซึ่งในคลิปถัดไปเราจะมาพูดถึงฮะรอให้ผมทำถึงเลเวล ยี่สิบ ก่อนนะ แล้วมาดูกันครับว่าการแลกเปลี่ยนซื้อขายเป็นอย่างไรบ้างครับ เพราะถ้าคุณไปดูราคาเหรียญมินิโก้ณปัจจุบันนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าราคามันจะพุ่งไปอย่างแน่นอนครับ เพราะน้อยคนจะถึงเลเวล ยี่สิบ ในตอนนี้ครับ ถ้าใครมาเล่นอันนี้ผมเลเวล สิบ แล้วนะ คาดว่าน่าจะประมาณสัก ห้า วัน เจ็ด วันถึงเลเวล ยี่สิบ แล้วมาดูราคากันตอนนั้นละกัน แล้วผมจะมาสอนเรื่องราวเกี่ยวกับการถอนเงินในตอนนั้นเหมือนกันครับยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Gunship Battle Crypto Conflict ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ